ยิงค่ะ
นอนอยู่หลังคานอนแอบอยู่หลังคา ไม่ได้มีขวาอีกตัวนึง
เห็นแล้ว
ระวังระวัง อุ้ย หมดตี้หมดตี้หมดตี้ อีเชี่ย
เยี่ยม
อ้วนมาหลังเข้าหลังเข้า
อู้หู
ตายปะ
ไม่ตายไม่รู้หลังอยู่ไหน โอ้ ระเบิด ไม่รู้มันอยู่ไหน
โอ้โอ้ราคาไปหมด
อ๋อมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น165 165กำลังมา มาแล้วอ้วนมันมาแล้วอ้วน มันมีในลูกซองกับระเบิด
อ้วนมานี่คานมา
ไว้ กระดึบกระดึบค่ะ อืมใครยิง
เขา กลับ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 
เก็บ airdrop แล้วเหรอ
เก็บ
เจอกัน อุ้ยพี่นพหลัง พี่นพหลัง พี่ผ่าเอเค เหี้ยรังพันยาเลยเห็นแม่
ใจเย็นใจเย็นซุ่มก่อนซุ่มก่อน
ผลซุ่มผลซุ่ม มายืนนิ่งเลย
นัวไปดิแก เออดิ
พื้น
นัวไปดิ
ร่วงมาดิเฮียร่วงมานะแก
จริงอ่ะ
โอเค
อยู่ NE อ่ะ
ยูเอ็นอี
มันตึงไหมมันตึงมากไหมมันตึงมากไหม
แม่มันตึงไหมที่ท้าถาม
ไม่ตึงมันแค่เยอะแล้วแมวมี
แม่บอกไม่
แมวออก
แค่ปืนกล
ตึงมันแค่เยอะ
ไปยิง
หนึ่ง นะ
มันกระโดดอยู่
มันมี มันตั้งเนินมันตั้งเนินมันตั้งเนิน มันเล็งพี่นพอยู่ แมวใจเย็นก่อนแมวใจเย็นก่อนแมวใจเย็นก่อนรอเพื่อนก่อนแมวเย็นก่อน
มีตัวไกลตรงนู้นอยู่ตัวหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะให้เพิ่งนะ
เออมีตัวฮุกนะใจเย็นแมวก็ใจเย็นก่อนแมว
แป๊บ
ฝั่งนี้มันล้มไปแล้ว
มันมาแล้วแมวแมวมันมาแมวนะแมว
วันนี้ถือได้มาเยอะงั้นเริ่มพรุ่งนี้ใหม่เลยแล้วกัน
อืมล้มคู่
โอเค โชคดีมีชัยโชคชัยมันมีวัว
มีทุกชีวิตว่ะ โอ้
วันนี้ได้มาเยอะจัดเลย
ยิงล้มไปตัว
ปวดหัวเลยเฮียไม่บาย
เรายิงในบ้านนะเรายิงนอกบ้านแม่งเสียเปรียบจัง
ไม่มีเครื่องกระตุ้นหัวใจเรา
ตีจะไม่บายเลยนะโทษโคตรจัด เฮ้ย
ว่าเอาไงกับมันดีเนี่ย
ไปงานทั้งวันเลย ไม่ใช่นะพี่นัทเป็นไรอ่ะ
งบเยอะ งบรอแป๊บนึง
ตาไอ้เหี้ยเหลือตัวเดียว
แป๊บแป๊บแป๊บกำลังไม่ไป ไม่มีปืนไม่มีปืนไม่นึง ตายเหมือนกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ ไปเด้อ
ตายปะตายปะ ยิงล้มไปตัวหนึ่ง
หมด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 
เออดิ
เว้ย
เอาเสียกมีนี่หว่า มองไม่เห็นพี่นพต้นไม้บังพี่นพใจเย็นนะต้นไม้บัง
โอเคได้
ไหวไหมพี่ไหวไหมให้ไปช่วยเปล่า
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งมาสองมาสอง
เออดิ ไปเดี๋ยวไปช่วยไปนะจะไปช่วยแล้วไปช่วยแล้วไป เย็นนี่ก็กัดกูไม่อยู่เลยเนาะซอมบี้ ไปพี่นพเนี่ยพี่นพเนี่ยนพ เน็ตเป็นอะไรไม่รู้ปิง
เฮ้ยมีซอมบี้เดินไปตบใครไม่รู้ดีด้า คนไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ลงล่ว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 ง
เพราะข้างนี้มันมีทางเข้าอยู่อ่ะ น่า ตัวเดิมตัวเดิม มันหายไปมันหายไปไม่ไหนไม่รู้ระวังมันเข้าทางพี่นะพี่นพตรงทางนู้น
ตาสองตัวสองตัวตรงพี่สองตัว
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ได้มาได้มา
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันกำลังชุบมันกำลังชุบมันกำลังชุบ
ไอ้เหี้ยซอมบี้
ได้ยิงซอมบี้ก่อนได้ชุบได้ชุบก่อน
มันไม่ได้ชุบเพื่อนมันไม่ได้ชุบเพื่อนเว้ยมันปล่อยเพื่อนล้มกระโดดไปทางอื่นเว้ย
ด้านหลังหลังมีคนปีนมา
มันไม่ได้
ด้านหลังมีคนปีนมา
ไอฟิวเว้ย
เฮ้ยแล้วเน็ตเป็นอะไรเนี่ย
คนเราจะเล่น freefire อยู่เปสดี
เน็ตเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้
ไปฟิวเจอเปสดีกว่ามาฟิว
หมด
MDA เหรอ
ไอฟิวคนยิง
โอ้ยพี่นพแม่งมีคนยิง
เชี่ย
โอ้ยเฮียมันมาเพื่อน
กี่ตัว
โอ้ยเฮียเอ้ย
ไม่พบอ่ะ
สามตัวเลยเหรอ
สามตัวระวัง
แก๊งไหนวะ
โอ้ยเอเคมันมาจากด้านหลังหลังแรก
ไม่เจออ่ะพี่นก
แล้วไหวปะน่ะต้องไปน่ะ
ไม่ไหวหรอกพี่อะ
มีเลขอะไรไหม
พี่นพปะเนี่ยเฮียผมกำลังไป
ใน กับรักฉันของเธอ นอนอยู่กันไปของเธอ
ดาวไอเคไปได้ตัวไอเคไอฟิว
อ๋อพี่นกปีนไม้เหรอนึกว่าบินอยู่อ๋อบินแล้ว
ผมตั้งเตียงข้างนอกเว้ย เห็นแล้วกระโดดอยู่
เขาไม่มีปืนนะเป็นไรเหรอ
เชี่ยกระโดดลงมาตรงไอ้ดับแล้ว เข้าไปข้างในสองตัว
แล้วเราจะวิ่งลงตรงไหนหรือว่าบินรอไว้ก่อนแต่ของด้าน่าจะบินล่วงแน่นอนแอดดับต้องรอบินจังหวะที่หลังอะ เอาไงพี่ เฮ้ยพี่นกก็ยิงกูสิ ตรงพี่หรือตรงด้าวะ เฮียพี่นกไปไม่พูดเลยเหรอ
แป๊บดีนะแป๊บ
มาแล้วมาแล้วด้ามาแล้ว เออ
ด้ามานี่อย่าเพิ่งเข้า
พี่นพซ้ายมีคนบินซ้ายมีคนบินซ้ายพี่นพ
บ้านด้ามีคนบินเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวนะระวังนะพี่
พี่ยิงให้ นี่ด้าของเยอะมากเลย พวกมันโคตรสำคัญเลยเฮียเครื่องร่อน
จริง อ้าวมันเอา airdrop ไปแล้วพี่นพมันเอา airdrop ไปแล้ว
ใช่หรอ
airdrop หายไปเออ airdrop หายไปใน map แล้วน่ะเพิ่งหายเมื่อกี้เลยไอ้ที่นั่นเอาไปแล้ว ไหวป่ะพี่ได้ไปช่วยก่อน
ไหวไหวไหวด้ากลับไปเลยกลับไปเลยเดี๋ยวเสียเยอะ
โอเคพี่
เดี๋ยวละ เข้าประตูนู้น
เอา airdrop ไปแล้วเพราะเมื่อกี้ airdrop เพิ่งขึ้นปุ๊บแล้ว airdrop หายไปแล้วเมื่อกี้
สามตัวยิงกันเลยสามสี่ตัวเลย
บินกลับบ้านดีกว่าง่ายกว่าวะ
มันเห็นพี่เว้ยได้เฮีย
อืม ทำไมทองด้านมองเห็นบั๊กเครื่องร่อนไม่มีเห็นว่าแต่ไฟพอเห็นไฟ มันบินปุ๊บมันเห็นเครื่องร่อนมันเฉยเลย
ได้กลับไปเลยไม่ไหวพี่ตายแล้วสามตัว
โอเคพี่ กลับไปแล้วกลับไปแล้ว เฮ้ยพี่ไหวดิวะพี่เอเคนะไหวพี่นพไหว ใครมาเจอกูข้างทางโดนกูแน่กูมีปืนกี่กระบอกกูจะสับเปลี่ยนให้ยังไวอะไรเงี้ยเลยกัน โอ้ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยว มาตึง เดี๋ยวได้
ได้
ห้าพี่
ได้เชื่อใจพี่ปะวะ
เชื่อใจไหวพี่นพไหวสามตัวชิวๆเมื่อวานพี่ยังยิงตั้งสี่ตัวไม่เหรอเมื่อวานนะเออดิไหวไหวเลยคอนเทนเนอร์แดงตรงที่เราแอบกันนะตรงที่มีกล่องปืนอ่ะกล่องปืนอ่ะ มันอยู่คอนเทนเนอร์แดงแล้วมันบินลงมามันเก็บศพตรงคอนเทนเนอร์แดงพี่อยู่ตรงหน้าข้างหน้าไอฟิวเดินไปหน่อยอ่ะ ไอฟิวจำตรงคอนเทนเนอร์ที่มันมีกล่องปืนแล้วตรงนั้นเลยอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นพี่เห็นบินลงมาตัวหนึ่ง มันใช้ M4 ไอฟิวระวังนะมัน M4 นะข้างหน้าเนี่ยตรงพี่นพไปใต้ตีนพี่นพอะใต้ตีนพี่นพเลยตรงนั้น
แบบน่ะพี่นพน่ะด้าระวัง
พี่นพได้เนี่ยพี่นพหน้าได้เนี่ย
ล้ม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 เก็บไปเก็บปืน
เออ
สวยสวยซ้ำ
ไปเก็บปืนมัน เออดิเว้ยอะไรอ่ะ
เก็บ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 
อุ้ย AK
เก็บเก็บ
เออเออ
มี AK 762 AK 62 AK เก็บหมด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 
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ก้อนเล็กก้อนเล็กก้อนเล็ก
เก็บหมดดิ
ใต้ตีนเลย
เฮ้ยมันวิ่งเนี่ยหน้าผม เก็บปะเนี่ยเฮ้ยมันมาเว้ยซอมบี้ มันเก็บมันเก็บมันเก็บ ล้ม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 
เออดิ
ระวังมีเอ้ยมีซ้ายอีก ตรงผมตรงผมช่วยด้วยอูซี่อูซี่เจ็บเจ็บเจ็บ ระวังระวังเยอะพี่นพ
โอ้โหดิ
ฟิวช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยสะล่วงหมดล่วงหมด
ล่วงน่ะ
ช่วยอยู่
ไอ้ฟิว
เออดิ
เฮ้ยมันชุบมันชุบเจ็บ คือไปด้านบนด้านบนเจ็บเจ็บพี่นพน่ะ
อยากไปมันด้วยว่ะกำลังยกล้ออยู่กำลังอยากไปมันอยู่ ล้อนึง
แฟมิลี่
หนีหนีหนี
อ้าวไอ้เหี้ยกูยกล้อแล้วกูลืมเก็บชุดเกาะเหล็กเลยเหี้ยเรียบร้อยเอ้า
โอ้ยเฮียพี่นพ เนาะ เฮียเจ็บเจ็บเจ็บเออ
เออดิ
เดี๋ยวบอกฟิวมานี่มานี่มานี่
ซ้ำซ้ำเออ
กิน original รสต้มยำกุ้งนะกำขัดมาเสียกแล้วก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
ใช่
มาม่าโอเคอะตอนนี้พี่ยกให้เป็นสุดยอดของมาม่าแล้วนะตอนแรกนิชชิน
ไม่กล้า
นิชชินนี่กลิ่นของเขาหอมแบบอร่อยเออแต่ตอนนี้คือโอเคนี่ตีขึ้นมาคู่กับนิชชินเลยนะพี่ว่า
จริง
เออมาม่าโอเค
หวยไรเฮียเฮียเฮ้ย โทษที
ไหนอยู่บ้างอ่ะพี่นพมันบินอยู่ปะใช่ปะวะไม่ใช่เสียกไม่ใช่ ลงแม่มอะไรวัยรุ่นพี่นพเอาระเบิดไหม แต่ด้าอัพเปิร์กไอ้นี่มาอัพเปิร์กระเบิดแรงแล้วระเบิดไกล
น่ะมันอยู่มันอยู่มันอยู่
อยู่ไหนมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านในพีระมิดเลย
ไหนวะไม่เห็นเลย
ด้านเราปีนพีระมิดเข้าไปเออเอาดิ
เอาเลยปะล่ะ
ออกมาแล้วตัวหนึ่ง
พี่นพอ๋อไอ้เหี้ยบอทไอ้เหี้ยนี้บอทไอ้เหี้ยตกใจกูเกือบเสียน้ำมันแล้ว
ออยบอด เดี๋ยวระวังมันอยู่บนหัว
เห็นนะ
เออละ เอาน้อยหน้าไปลูกไอสัตว์เจ็ดแม่ พี่นพระวังน้อยหน้าพี่นพระวังน้อยหน้าพี่นพน้อยหน้า
เออดิ
อีเจอน้อยหน้าร่วมไปลูกเจอด้าอัพเปิร์กมาอัพเปิร์กมาอัพเปิร์กไอ้นี่
ล้มหมดล้มสาม
ขึ้นยังไงวะ
หวยอะไรอ่ะหวยอะไรหวยอะไร ระเบิดไปดิ
เจอน้อยหนึ่งเจ็บหนึ่งเข้าไป 70ตัวที่วิ่ง 70พี่นพเจ็บเจ็บเจ็บหนัก
ยังไม่มีอ่ะไม่มีไม้อ่ะ
ตัวผมสร้างเอง
พี่นพ ไกลๆ cover ตัวหนึ่งพี่นพเจ็บหนักไกลๆเจ็บหนัก
เฮ้ย
ได้ยิงติดพี่ เอาน้อยหนาบดีเฮียเป็นเฮียเหรอสัตว์แม่เอาเป็นลูก ตุ้ม ไม่ตาย สามตัวสามตัวไกลๆสามตัว
แมวเก็บของยัง
ยัง นี่ไงเดี๋ยวครับตัวบิวก็ได้
พี่นพปืนด้าแตกไอ้เหี้ยปืนแตกพี่นพมาซ้ายนี่ซ้ายมือ
ครับแล้วครับแล้วครับแล้ว
พี่นพซ้ายมือนี่
เอาวางเลยวาง
เดี๋ยวผมจะยิง
อ้อมเร็ว
พี่เอาเก็บของ
โอเคเดี๋ยวพี่เก็บเอง
แป๊บนึง
ช่วยยิงได้ช่วยยิงได้
ซ้ายพี่นพมันมาถึงด้าแล้วมันมาถึงด้าแล้วพี่มาถึงด้าแล้วด้าไม่มีปืนแล้วเนี่ยจริง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังหลัง
เฮ้ยมันยิงเนี่ยไก่ฟิวเนี่ยตรงไอ้ฟิวเนี่ยมาแล้วอูซี่ ฟิวซ้ายไกลๆน้องชายฟิว
อุ้ยเฮียโดนเฮียอะไรวะเอเคพี่แมวช่วยหน่อย
ริมทะเลริมทะเลพี่นพมันมีริมทะเลตัวนึงปืนแตกไอ้ที่กูไม่น่าปืน
ลงมาเร็วไหนลงมา
ว่าปืนแตกมาทำเหี้ยเนี่ยแตกยิงได้สามนะแตกแล้วปืนห่วยนะ
คือไม่ให้อันนี้อ่ะ
แมวใจะเย็นนะคนมาคนมา
แป๊บนึง ไม่ทันเมื่อกี้ไปช่วยยิงก่อนไง
โอเค
พี่ผมจะตายแล้ว
ไหนอยู่ไหนวะ
คุมกันไปก่อนพี่ด้า
ด้าด้าด้าคุ้มกัน
ด้าคุมกัน
ด้าไปเอาปืน
ดาคุมกันอะไร
พี่
มันดิ
ด้ามีปืนแล้ว
ด้า
ปืนมันดิด้าศพมันเนี่ย
ปืนแตกไปเลย เออไหนตรงไหนอะ
ผมให้กลับมาซีก่อนนะไปรุ่นแป๊บนึง
เนี่ยศพมันที่พงที่พื้นเนี่ยมันตายตรงไหนกันบ้างอะ
มันมีเอเคป่ะเอ
ตรงที่
มี AK
เคตาย
ริมทะเล
ตัวหนึ่ง AK มีตัวหนึ่ง
ริมทะเลป่ะเอเคนะเหมือน
อยู่ทะเล AK
เฮ้ยนี่ตรงหน้าด้าน นี่ไงตรงเนี้ยชุดอันนี้ไงชุดเนี่ยชุดอีดาเนี่ยยังอยู่ตัวนึงเนี่ยตรงนี้
ผมให้หมดแล้วนะผมให้หมดแล้วนะกรรมสิทธิ์อ่ะ
โอเค
ไม่พี่ตายแล้วลาก่อนนะนรกเด็กฝากเก็บอูซี่นะ
โอเคโอเคโอเค
เหลือตัวเดียวตรงหินเนี่ยตรงด้านเลย
เก็บของมาแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
ยาก่อนใจเย็นนะ
โน้มันซ้ำแล้วนะมันจะมาซ้ำด้านแล้วนะตรงเนี้ย มันซ้ำแล้วอ่ะลาก่อนพี่ลาก่อนอูซี่อ่ะ เนี่ยมันยิงเรียกใหญ่เลย
ลูกน้องอยู่
ติดบั๊กเหรอฮัลโหล
ไม่บักไม่บักแป๊บนึง
อ๋อเออโอเค
ไม่ติดแค่
เออตายโหงแล้วแล้วก็
ไอ้ ทอดอยู่
นี่มันอยู่ไหนอะ
ร่วงไอ้เหี้ย
ตรงที่ได้ แล้วก็
กลับบ้านเลยมีเก็บของ
พี่นพระวัง
เก็บของหมดยัง
เก็บของหมดแล้ว กลับแล้ว
เฮ้ยพี่นพมาอีก
ไปมาอีกมาอีก
เดี๋ยวไปช่วย
ร่วง
เดี๋ยวเกิดบ้านเฮียแก่นั่นบ้านเฮียแก่ดีเอ็มอ่ะเกิดบ้านแก่ดีเอ็ม
เฮียเยสเยส
เก็บของเก็บปืนมาให้หมดกลับบ้าน
นึกว่ามันตายแล้วเห็นบอกเขาเก็บเอเคกันนึกว่าตายแล้วกูหลง
แล้วกลับแล้ว
<laughs> นี่หลงไปเดินห้าง
ของในตู้บิวบอร์ดเก็บหมดแล้วใช่ปะเตรียมลงนะเตรียมใส่เตรียมใส่เตรียมใส่
ปืนอยู่ถือปืนอยู่ถือปืนอยู่ นะโดดอยู่นะโดดอยู่นะสองตัวนะ
สามสองตัวสองตัว ลงดิลงดิ
ไม่ที่น้ำไม่เห็นเหรอ
บอกแล้วบอก
สามหนึ่ง ข้างหน้าอีกตัว ไหนวะนู่นวิ่งไกลๆนู่น
ขับ รถไป
วิ่ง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 
ไม่เราคือแบบ เออก็จำไว้
ร่วง
ไม่ที่น้ำไม่เห็น
ว่า เออ
เก็บของยังเก็บของไอ้ศพนี้ยังศพข้างหลังอะ
ยังไม่เก็บเลยยังไม่เก็บเลยครบหลังอ่ะ
ผมก็เป็นผม
มันปีนพีระมิด
เนี่ยเขาบอกมาแล้ว กูควรทำ
โอ้กระสุนเต็มเลยอู้ได้ปืนกลมือมากระสุน
<laughs>
เคลียร์ศพกิ้งเลยพี่นพ
เต็มเลยก ระสุนได้มา300อ่ะ
วิ่งลงซ้ายแล้วเนี่ยวิ่งมาตรงป้อมเล็กของมันอะ
มันตั้งป้อมเล็ก พี่เองไอ้เหี้ยจบ
เนี่ยวิ่งลงมาแล้วเนี่ยอ๋อวิ่งมันวิ่งตั้งไม้มาเนี่ยวิ่งตั้งไม้มาเนี่ย
เห็นไหมมาทางแล้ว
มันตั้ง ระวังนะดูขวานะไม่ใช่ขวาเข้านะ
เอาจริงๆใช่ปะล่ะ จะต้องเกิด
เฮ้ย
โง่
<laughs> ไอ้เหี้ย